สาภาเคตุราเม
ก็รู้สึกศรัทธาท่านมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน
ก็เหลือเชื่อครับศรัทธา
เชื่อว่าแกมีอะไรดีๆในนี้
บางอ้อเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจเคยได้ยินได้เห็นหรือได้สัมผัสกับเรื่องราวไสยศาสตร์เหล่านี้ ทีมงานบางอ้อลงพื้นที่ไปยังจังหวัดขอนแก่นตามคำบอกเล่าว่าวัดแห่งนี้มีเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างแร่เหล็กไหลอัคนีที่มีสรรพคุณคุ้มครองแคล้วคลาด และหากใครอยากทดสอบก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานกำเหล็กไหลเอาไว้ในมือหนึ่งข้างแล้วเอามืออีกข้างจุ่มลงไปในน้ำกรดที่มีความรุนแรงขนาดทำให้ก้านไม้ขีดไฟธรรมดาติดไฟได้ หากแต่ด้วยอานุภาพของเหล็กไหลมือนั้นจะไม่เป็นอะไรเลยครับ
แต่ว่าในกรณีของที่เขามาใช้กับเรื่องของพื้นกับหินที่เป็นปูนเนี่ยจริงๆเขาเปลี่ยนไปใช้อีกตัวหนึ่งจากซัลฟูริกเนี่ยเขาเปลี่ยนไปใช้ไฮโดรคลอริก
ครับ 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 ครับ
เขาจะหลอกเรานะครับ
โอ้โห
ผมแช่ได้ไม่เป็นไร
ผมขอแช่ด้วยเห็นอาจารย์แช่แล้ว
ลองดูครับ
นะครับไม่เป็นไรเลย
ครับลองแค่จุ่มมันขึ้นไปนะ มันจะทำปฏิกิริยากับซัลเฟอร์ในนี้นะครับแล้วติดไฟได้
โอ้โห
ผมราดในกระดาษนะฮะก็จะกัดกระดาษเลยมันจะทำปฏิกิริยาได้ดีมากๆกับพวกที่เป็นเส้นใหญ่ครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันเลยก็ได้
ได้ครับอาจารย์ครับก็อันตรายมากนะฮะอันนี้บอกท่านผู้ชมเลยว่าอย่าไปลองทำ
ครับ ครับ
ที่บ้านเป็นอันขาด
ครับ
นะครับนี่คือทดลองให้ดูนะฮะให้ถึงบางอ้อว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำได้
เนี่ยฮะเหมือนทำพิธีนะครับเราก็มาป้าย แล้วก็ล้างออกนะฮะ
ผ้าไหม้หมดเลยอาจารย์ฮะผมจะทดลองดูนะฮะสัก 3 วินาที
ครับ แล้วเขาก็จะชี้ชวนให้เราดูตรงผ้าแทนที่เขาจะดูที่มือเรา
ดูฮะดูฮะคุณผู้ชมครับ
นะฮะ
ถึงบางอ้อโอ้โหน้ำกรด
เอามือจับลงไปแล้วไปทาบเลยอย่างเงี้ยครับเขาจะรู้สึกโอ้ร้อนไหมก็ร้อนนะอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับแล้วเขาจะบอกว่าในเชิงเหมือนกับเขาเป็นปาฏิหาริย์ของเขาแต่ความจริงก็คือการที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเคมีเนี่ยครับ
ครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์ทำได้
มันมั่นใจไหมครับลองเช็ดให้ <laughs> เอาให้มันแห้งๆเราแค่พอลุกลงไปแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มอุ่นๆก็ป้ายเลยฮะ
ผมก็ต้องทำได้ครับ จะยังมีนิ้วไว้ถึงบางอ้อนะอาจารย์
ครับผมสำคัญครับ
หมดเทปนี้ถึงบางอ้อมีแค่นี้แล้วยุ่งเลยนะอาจารย์